สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งนะคะ ในเรื่องของเซต หัวข้อการดำเนินการของเซตใช่ไหมคะ อีกสองหัวข้อที่เหลือก็คือ คอมพลีเมนต์ แล้วก็ผลต่างค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ คอมพลีเมนต์ นะคะ คอมพลีเมนต์ ของเซต A ก็คือ เซตของทุกสมาชิกที่อยู่ใน U แต่ไม่อยู่ใน A เขียนแทนด้วยอย่างเงี้ยค่ะ A prime อยู่ใน U แต่ไม่อยู่ใน A อยู่ใน U แต่ไม่อยู่ใน A นะคะ ก็คือว่า A prime ก็คือเป็นเซตที่มี x เป็นสมาชิกโดยที่ โดยที่ x เป็นสมาชิกของ U ก็คือเอกภพสัมพัทธ์นะ และ x อะไม่เป็นสมาชิกของ A ก็แรงเงาได้แบบนี้เลย อยู่ใน U แต่ไม่อยู่ใน A หรือว่าไม่เอา A เนาะ ผลต่างค่ะ ผลต่างก็คืออยู่ในเซต A แต่ไม่อยู่ในเซต B นะ A ลบ B เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้นะ A ลบ B ก็คือว่า A ลบ B นะคะ x โดยที่ x เนี่ยเป็นสมาชิกของ B และ x อะไม่เป็นสมา Krukae พูดผิด x เป็นสมาชิกของ A และ x อะไม่เป็นสมาชิกของ B ก้มอะไรขนาดนั้น มา นี่จากแผนภาพ ทีนี้เรามาดูค่ะ คอมพลีเมนต์ เดี๋ยวให้เห็นก่อน เหมือนเดิม อันนี้เซต A กับเซต B ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันเลยใช่ไหมคะ อันนี้ค่ะ มีความเกี่ยวข้องกันบ้าง อันนี้เซต A กับเซต B เป็นเซตที่ทำไมกันคะ เซตที่เท่ากัน ส่วนอันนี้ค่ะ A เป็น สับเซตของ B อันนี้ B เป็น สับเซตของ A ค่ะ คอมพลีเมนต์ อยู่ใน U แต่ไม่อยู่ใน A โอเค เราอาจจะต้องทำอันนี้ให้มันเล็กลง โอเคนะ ต่อมาค่ะ จะแรงเงาให้ดูนะว่า A prime เป็นยังไงใช่ไหมคะ ถ้าแผนภาพแบบนี้ อยู่ใน U แต่ไม่อยู่ใน A เลือกขนาดไม่ถูกเลยอืมโอ้โหยิ่งใหญ่ไปไม่นิ่งเลยเนาะ อยู่ใน U นะคะ แต่ไม่อยู่ใน A อีกรอบนะ เอาใหม่นะ โอ้ยตายตายตาย อยู่ใน U แต่ไม่อยู่ใน A กว่าจะได้แผนภาพแรก มาแผนภาพที่สองค่ะ มาแผนภาพที่สอง พูดง่ายๆอ่ะ ไม่เอา A แรงเงาไปเลยลูก ยกเว้น A เว้น A ไว้ หนูเว้น A ไว้นะ เดี๋ยวเราจะระบายสีเก่งขึ้น ไม่เรียบร้อยเลยปั๊บ โอเค ต่อมาค่ะ A prime นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ A prime นะคะ นี่เราอยู่ที่ A prime นะคะ อยู่ใน U แต่ไม่อยู่ใน A เดี๋ยวพูดง่ายๆว่าไม่เอา A ก็ได้ จากแผนภาพนี้นักเรียนจะเห็นว่า A เป็น subset ของ B ใช่ไหมคะ ไม่เอา A ค่ะลูก ไม่เอา A จ้ะ สุดท้ายค่ะ สุดท้าย อันนี้นะคะ B เป็น subset ของ A ใช่ไหมคะ B เป็น subset ของ A ค่ะ พอบอกว่าไม่เอา A ก็อยู่ใน U อะค่ะ แต่ว่าไม่อยู่ใน A ไม่เรียบร้อยเลย โอเค เสร็จแล้ว เปลี่ยน ผลต่างค่ะลูก ผลต่าง ผลต่างใช่ไหมคะ A ลบ B เอาแต่ A ไม่เอา B ค่ะ เอาแต่ A ไม่เอา B ค่ะ นี่เอาแต่ A ปึ๊บ <laughs> เอาแต่ A นะคะ ไม่เอา B ต่อมาค่ะ เอาแต่ A ไม่เอา B เอาแต่ A ไม่เอา B นะคะ เอาแต่ A ไม่เอา B ค่ะ A ลบ B เอาแต่ A ไม่เอา B อันนี้ได้ไหม ไม่ได้ ว่างไป อันนี้ A เป็น subset ของ B เอาแต่ A ไม่เอา B ได้ไหม ไม่ได้ค่ะ แต่พอบอกว่า B เป็น subset ของ A เอาแต่ A ไม่เอา B ได้ไหม ได้ค่ะ อืม เอาแต่ A ไม่เอา B ได้ค่ะ อ่า เดี๋ยวลืมทำให้ดูแบบนี้นะคะ อันนี้ผลต่างเนาะ เอาแต่ A ไม่เอา B ค่ะ หนูดูนะ เอาแต่ A ไม่เอา B เช็ค เช็ค ถูกไหมคะ เอาแต่ A ไม่เอา B เอาแต่ A ไม่เอา B แต่เมื่อกี้นี้ค่ะ แต่เมื่อกี้นี้ค่ะ คอมพลีเมนต์ อยู่ใน U แต่ไม่อยู่ใน A ก็คือหมายความว่า ไม่เอา A ไม่เอา A นะ โอเค ตึ๊ด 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 อ่า มา ลองดูแบบฝึกหัดกัน ตัวอย่างที่ ยี่สิบสาม ค่ะ ตัวอย่างที่ ยี่สิบสาม บอกว่า จงเขียนแผนภาพแทนเนี่ยด้วยการแรงเงาใช่ไหมคะ แทนด้วยการแรงเงาแล้วเขียนเซตแต่ละข้อเนี้ยแบบแจกแจงสมาชิก เหมือนเดิมเลย A ลบ B ค่ะ นักเรียนจำได้แล้ว เอาแต่ A ไม่เอา B เขียนแรงเงา เขียนแผนภาพแรงเงาก่อนน่าจะง่ายกว่าเนาะ โอเค ได้แล้วค่ะว่าอะไรนะคะ หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ต่อมาค่ะ A prime A prime ครูเก๋แรงเงาก่อนนะ อยู่ใน U แต่ไม่อยู่ใน A โอเคค่ะ เว้น A ไว้อะ ไม่เอา A อาจจะดูระบายแยกๆหน่อย ไม่เอา A สิ่งที่แรงเงาหนูได้อะไรบ้างลูก ศูนย์ สาม สี่ หก เก้า ศูนย์ สาม สี่ หก เก้า นะคะ ศูนย์ สาม สี่ หก เก้า ต่อมาค่ะ ได้เนาะ ตัวอย่างที่ ยี่สิบสี่ เหมือนเดิมที่ครูเก๋บอกว่าเราจะกำหนดเอกภพสัมพัทธ์มาให้ กำหนดเซต A กำหนดเซต B มาให้ นักเรียนต้องเอาพวกนี้มาเติมในแผนภาพ แต่อันนี้เราเติมมาให้แล้วถูกปะคะ อันนี้เราเติมมาให้แล้ว ต่อมาค่ะ เขาบอกว่า B ลบ A คือเอาแต่ B นะ ไม่เอา A เอาแต่ B นะ ไม่เอา A จะพยายามระบายสีได้แล้วค่ะ B ลบ A ใช่ไหมคะ เอาแต่ B ไม่เอา A ก็คือได้ไปเลยมั้งลูก หนึ่ง สาม ห้า อ้าว ครูว่าครูจิ้มสีฟ้านะเนี่ย เป็นสีเขียวเหรอ ไม่เอาอยากได้สีฟ้า หนึ่ง สาม ห้า ต่อมาค่ะ A prime A prime ใช่ไหมคะ ไม่เอา A นะ อืม เป็นไรเนี่ย ตั้งใจระบายมาก มันจะเลอะไหม โอเค A prime นะคะ ได้ตัวเลขเป็นอะไรบ้าง หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ค่ะ หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แต่แต่เดี๋ยวก่อน ตรงนี้ค่ะ ต้องแก้เป็น A prime เนาะ ตรงนี้นะ ต้องแก้เป็น A prime เพราะโจทย์มันเป็นรูป A prime มานะคะ ต้องแก้เป็น A prime หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ต่อมาค่ะ ตัวอย่างที่ ยี่สิบห้า ค่ะลูก A ลบ B อันนี้น่าจะง่ายหน่อย เอาแต่ A ไม่เอา B ค่ะ เอาแต่ A ไม่เอา B ก็ได้เท่าไหร่เลย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม A prime ค่ะ อยู่ใน U แต่ไม่อยู่ใน A หรือว่าพูดว่าไม่เอา A นักเรียนคะมา แรงเงาเนาะ พยายามแรงเงานะคะ สิ่งที่ได้หนูได้อะไรบ้าง ศูนย์ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเคค่ะ ไป ไปต่อนะ ตัวอย่างที่ ยี่สิบหก เป็นสามแผนภาพบ้างแล้ว อย่างที่บอกกำหนดเอกภพสัมพัทธ์มาให้ ศูนย์ถึงสิบ เซต A ค่ะ B ค่ะ C ค่ะ ตามนี้เนาะ เอาข้อมูลเหล่านี้มาเติมลงในแผนภาพ มาเติมลงในแผนภาพ อันนี้คือเติมมาให้แล้วล่วงหน้า หลังจากนั้นเราก็มาทำกัน มีผลต่างกับ คอมพลีเมนต์ ใช่ไหมคะ นักเรียนคะ A ลบ B A ลบ B เอาแต่ A ไม่เอา B ใช่ไหม มาดูนะ เอาหัวนี้ นักเรียนครูเก๋ทำให้ดูก่อน อันนี้คือเซต A อันนี้คือเซต B เอาแต่ A ไม่เอา B นะคะ ก็จะได้ตรงนี้เลย โอ้ ครูเก๋แรงเงาได้แล้ว ต่อมาค่ะ อ๋อ เขียนก่อน เขียนก่อน ต่อมาค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ต่อมาบอกว่า A prime A prime คืออะไรนะ A prime คืออะไรนะ อยู่ใน U แต่ไม่อยู่ใน A ใช่ไหม อือหือ เยอะจริงๆ มีตัวเลขคืออะไรบ้างคะ ศูนย์ ห้า หก แปด เก้า สิบ ศูนย์ ห้า หก แปด เก้า สิบ โอเค ต่อไปค่ะ B ลบ C นักเรียนคะ เซต B เซต B เซต C เอาแต่ B ไม่เอา C ค่ะ ก็นี้ได้ตรงนี้เนาะ B ลบ C นะคะ หนึ่ง สาม แปด โอเคค่ะ มา หนึ่ง สาม แปด นะ หนึ่ง สาม แปด นะ A ลบ C ค่ะ A ลบ C บ้าง อันนี้เซต A อันนี้เซต C เอาแต่ A ไม่เอา C ค่ะ ก็ได้อะไรนะคะ หนึ่ง สาม เจ็ด อ่ะ คุณไม่ไม่รายงานค่อนข้างแล้ว ค่อนข้าง หนึ่ง สาม เจ็ด ต่อมาค่ะ B prime วาง B ไว้ ไม่เอา B เลือกหัวในการระบายสีอยู่ ช้าไปนิดเดียวเห็นไหม เอานี้ดีกว่า พิมพ์ก็มือนิ่ง บ่นบ่นบ่น บ่นบ่นบ่น อือหือ อยากจะย่อเลยอะ แบบ อืม ดูแค่นี้นะ อ่ะ <laughs> ได้เป็นตัวเลขอะไรบ้าง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด เก้า สิบ โอเคค่ะ สุดท้าย A union B อีกแล้ว จริงๆ A union B คือตรงนี้ใช่ไหมคะ union แปลว่าอะไรนะ เอาหมด A union B คือตรงนี้ แล้วบอกว่าทำไม prime prime แปลว่าไม่เอา ก็คือไม่เอาในที่ครูเก๋ทำเงี้ย แสดงว่าเป็นข้างนอก ปึ๊บ จับภาพไปแล้ว จริงต้องใจเย็นกว่านี้ พอยกมือนิดเดียวอ่ะ สีกลายเป็นซ้ำอย่างนี้เลยอ่ะ A union B ค่ะ แล้วก็ทั้งหมด prime คือไม่เอา ไม่เอา A union B ก็จะได้ข้างนอก ข้างนอกหนูได้อะไรบ้างนะคะลูก ศูนย์ เก้า สิบ ค่ะ โอเคปะคะ ศูนย์ เก้า สิบ นะ ต่อมาค่ะ โอเคเนาะ สามแผนภาพ สามแผนภาพ A union C เหมือนกัน union แปลว่าเอาหมด อันนี้คือ A union C ค่ะ อันนี้คือ A union C ใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่เอา ฝีมือการระบายของครู A union C นะคะ union แปลว่าเอาหมด แล้วก็เจอกับ prime prime ก็แปลว่าไม่เอาแล้วนะ ไม่เอา A union C เมื่อกี้นี้แล้วนะ โอเค ได้ ศูนย์ แปด ต่อมาค่ะ โอ้ union แปลว่าเอาหมด A union B union C คือในนี้ แล้วก็บอกว่าไม่เอา ไม่เอาข้างในนี้แล้ว โอเคค่ะ คำตอบที่ได้ ไอ้ข้างนอกก็คือเลขอะไรนะคะ ใช่ ศูนย์ค่ะ ต่อมา ต่อมาข้อเก้า อันนี้เซต A อันนี้เซต B A ลบ B หมายความว่าเอาแต่ A ไม่เอา B โอเคครูเก๋ได้แล้ว ให้แรเงาก่อนนะ เอาแต่ A ไม่เอา B ค่ะครูเก๋ได้ เจ็ด สี่ สี่ เจ็ดครูเก๋ได้ สี่ เจ็ด พอต่อมาโจทย์บอกว่า เขียนเก็บไว้ให้เนาะครูเก๋เขียนเก็บไว้ให้ไหม พอต่อมาโจทย์บอกว่าลบ C ลบความเป็น C ทิ้งไป ลบความเป็น C ทิ้งไปเอายังลบก่อน ลบความเป็น C ทิ้งไปปึ๊บ ก็เหลือแต่ใครคะ เจ็ด เจ็ด เหลือแต่เจ็ด โอเคนะ ต่อมาค่ะ A ลบ B เมื่อกี้ก็ A ลบ B นี่ เมื่อกี้ A ลบ B ได้อะไรนะ สี่ เจ็ด เอาแต่ A ไม่เอา B ค่ะ ได้ สี่ เจ็ด ยูเนียนกับใครคะ ยูเนียนกับ C ยูเนียนแปลว่าอะไรนะคะ เอาหมด มารวมกับ B นะ เอ้ย มารวมกับ C นะ อืม เรียงตัวเลขจากน้อยไปหามากแล้วเรียบร้อยได้เป็นอะไรคะ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สิบ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สิบ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สิบ โอเคเนาะ โอเคใช่ไหมคะ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สิบ ต่อมาค่ะ แรงเงายัง อ่า แรงเงาแล้วเรียบร้อย ต่อมาค่ะ B intersect C ตัวซ้ำ B กับ C intersect กันได้ตรงนี้ ตัวซ้ำ โอเค แล้วก็บอกว่า นี่ A เอาแต่ A นะ เอาแต่ A นะ แต่ว่าไม่เอา B intersect C ก็คือลบตัวนี้ออกไปถูกปะคะ คำตอบที่ได้ ก็จะเป็นแค่เลขอะไรเอ่ย คำตอบที่ได้ เกณฑ์รายงานสีใหม่ ปึ๊บ สีเขียว สีเขียวนะคำตอบ เอาแต่ A นะ แต่ไม่เอา B intersect C คำตอบเป็นสีเขียวก็คือ หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด อันนี้คือ อ่า ผิด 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 อันนี้คือให้รู้ว่าคือตัวนี้ โอเค ต่อมาค่ะ แต่ถ้าเกิดทั้งหมดโจทย์คือสีเขียวนี่ หก เจ็ด เจ็ด ต่อมาค่ะ B ลบ C เขียนยัง หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด B ลบ C เอาแต่ B ดูก่อนนะ นี่ B นี่ C เอาแต่ B ไม่เอา C ได้ หนึ่ง สาม แปด โอเค ได้ หนึ่ง สาม แปด นะ แป๊บ หนึ่งสามแปดเนี่ย มา intersect กับใครนะคะ A เรียนดูนะ ซ้ำ ซ้ำกับ A ก็ได้แค่อะไรคะลูก หนึ่ง สาม โอเคค่ะ คาบนี้ก็เรียนไปสองหัวข้อเช่นเดียวกัน ก็คืออะไรบ้าง คอมพลีเมนต์ และก็ผลต่างใช่ไหมคะ ได้ ครูเก๋มั่นใจว่าหนูได้ ถ้าไม่ได้ยังไงคลิปนี้กลับมาดูทบทวนได้ตลอดเวลาเลย โอเคไหมคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย